สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปแรนดอมกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าบุญกุศลที่คุณสร้างสมมานะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตคุณนะคะ ต่อจากนี้นะคะ บุญกุศลที่คุณเพียรสร้างสมมาเนี่ยค่ะ จะส่งผลอย่างไรกับชีวิตคุณต่อจากนี้นะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ มาดูเรื่องราวตัวตนของคุณหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วดูว่าบุญกุศลที่คุณได้เพียรสร้างมาเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลอย่างไรกับคุณต่อจากนี้นะคะ ไหนขอดู ชีวิตของคุณหน่อยสิว่าเป็นอย่างไรบ้างตัวตนของคุณแล้วนะ Queen of Cup Knight of Cup สามเหรียญ เก้าถ้วย King of Wands ดูคุณก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงดีนะ แต่ในเรื่องของความรักดูเหมือนว่าเหงาหงอยมานานไหม รอคอยเหมือนคุณรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งอะรอคอยแบบ รอมานาน บางคนอาจจะตกงานอยู่แล้วรองานก็ได้นะคะ บางคนอาจจะรอหนุ่มรูปงาม จากต่างถิ่นต่างแดนมาหาคุณ บางคนอาจจะรอขายอสังหาริมทรัพย์รอเงินก้อนจากอสังหาริมทรัพย์ ดูเหมือนว่าคุณกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งรอคอย ถึงแม้ว่าการรอคอยนั้นจะนานขนาดไหน คุณก็ยังคงรอคอยอย่างมุ่งมั่นนะยังไม่ลดละ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ พูดคำไหนคำนั้นเนาะเป็นคนที่ จริงจังกับชีวิตอะยิ่งถ้าคุณให้คำสัญญาคำมั่นหมายคำอะไรกับใครไว้เนี่ย คุณจะยึดถือในสัจจะวาจามากๆ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อทั้งตนเองและผู้อื่นอย่างดี แล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีแก่ผู้อื่นด้วยนะคะ มาดูต่อดีกว่า แน่นอนดูคุณจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่ หาเงินเก่ง เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คนอื่นตลอดเวลา เป็นคนที่อบอุ่นสำหรับคนรอบข้างได้เสมอเลยนะThe High Priestess The Emperor 10 ดาบ Page of Pentacles นะคะโอ้7ถ้วย บางคนมีความฝันมากมายเลยอ่ะบางคนฝันอยากได้บุตร บางคนอาจจะรอคอยบุตรหรือเปล่าคุณอาจจะรอคอยบุตรมานานแล้วนะคะมันไม่ได้บุตรสักที มันก็น่าแปลกนะวาสนาบางคนถ้าจะไม่ได้บุตรเนี่ย ก็ยากที่จะได้บุตรจริงๆนะ ยิ่งถ้าใครที่เคยทำแท้งไปเนี่ยการจะได้บุตรอีกครั้งนี่ค่อนข้างจะยากมาก หรือ ส่วนใหญ่คนฐานะรวยๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีบุตรนะ แต่คนจนๆเนี่ยบุตรเยอะเหลือเกินหัวปีท้ายปีกันเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าคุณน่ะถ้าคุณเป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่งหรือรอคู่ของคุณเพื่อที่จะมามีบุตรด้วยกันเนี่ยคุณก็ยังรอคอยเขาอยู่นะคะอยากรู้ว่าเมื่อไหร่บุญกุศลนั้นจะหนุนนำให้คุณได้คู่ได้มีการครองคู่บางทีคุณอาจจะมีคู่อยู่แต่ว่า มันยังไม่เข้าใจกันนะมันยังไม่ลงรอยกันนะมันยังอยู่กันคนละที่คนละทางแน่นอนที่สุดคู่ของคุณเนี่ย น่าจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะต่างวัยหรือต่างศาสนากับคุณก็ได้ เป็นคนขี้หึงขี้หวงในระดับหนึ่งแหละ แต่จะบอกไว้ก่อนนะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลงเอยกับคนคนนี้ เขาอาจจะมีกฎระเบียบ อะไรให้คุณข้อบังคับอะไรคุณมากมายเลยนะคือระดับความหึงของความหวงของเขาอาจจะอยู่ที่เต็ม10ไม่มีหัก ถ้าคุณเป็น คุณผู้หญิงคุณเป็นคนที่สวยนะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่มีความลึกลับในตัวเองมากๆคุณก็อาจจะรอคอยใครสักคนเหมือนกันคุณผู้ชายก็รอคอยคุณผู้หญิงสุดสวยของคุณเช่นเดียวกัน ไม่แน่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านในเรื่องของหย่าร้างมาก็ได้นะหลายๆคนอาจจะเคยหย่าร้างมาในชีวิต อาจจะเคยเป็นแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยวพ่อม่ายเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะหรือบางคนโสดมาตลอดก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเคยโดนญาติโดนมิตรโดน เจ้านายโดนลูกน้องโดนบริวารใครก็แล้วแต่แทงข้างหลังอะหักหลังคุณหรือคิดพยายามที่จะทำร้ายชีวิตของคุณบีบคุณให้คุณจนหมดหนทางก็เป็นได้นะดู10ดาบหมายความว่าคุณน่าจะเพิ่งจะเผชิญสิ่งที่มันค่อนข้างจะเลวร้ายในชีวิตมานะความเจ็บปวดไม่ว่าจะทั้งทางร่างกายบางคนอาจจะเจออุบัติเหตุเพศภัยทางธรรมชาติมานะคะซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้บางคนก็เจออุบัติเหตุบางคนก็เจอคนที่มุ่งร้ายประสงค์ร้ายจะเอาชีวิตคุณนะคะ ก็เป็นได้นะ แต่ถามว่าคุณรอดไหมเท่าที่แม่หมอดูคุณเป็นคนจิตใจดีงามยังไงคุณก็รอดนะคะ คุณมีความฝันมากมายอ่ะคุณรอคอยมีแต่การรอคอยชีวิตเนี่ย รอทั้งคนรอทั้งงานรอเงินรออสังหา รอมันทุกอย่าง คือชีวิตถ้ามันยังเดินมาไม่ถึงจุด มันก็ยากที่จะสมหวังนะ แต่ถ้ามันถึงเวลาเนี่ย คุณไม่ต้องไปเรียกหาหรอกค่ะ มันมาหาคุณเอง คู่ครองก็เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย คุณไปวิ่งตามเขายังไงมันก็ไม่ใช่ เหนื่อยเปล่า ถ้ามันจะใช่เนี่ย ถึงเวลายังไงเขาก็โคจรมาเจอคุณจนได้นั่นแหละ The Tower โอ้ นี่คุณเพิ่งจะเจอในเรื่องของ โอ้โห The Devil มาอีก มาต่อก่อนนะ The Justice 3ถ้วยKing of Cup คุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ระดับตัวพ่อตัวแม่มามะ อาจจะเจอคนหลอกลวงนะคะ เจอคนหลอกให้เป็นเมียน้อย หลอกให้เป็นเมียเก็บ หลอกให้เป็นสามีน้อย หลอกให้เป็นสามีเก็บ หรือบางคนน่ะ ถูกคุณไสยมนต์ดำมาแมปปะ หรือว่าโดนมาไม่รู้เป็น10กว่าปีแล้ว อันนี้แม่หมอบอกก่อนนะว่าคุณไสยสมัยเนี้ยมันไม่ได้คุณไสยธรรมดานะ มันพ่วงด้วยอสุรกาย คือคนนิยมหันไปบูชาลัทธิซาตานกันเยอะนะคุณ นั่นหมายความว่าผีหรือหมอผีที่เขาทำพิธีเนี่ยมันฝังไปด้วยอสุรกาย บริวารของอสุรกาย ซึ่งมันร้ายแรงกว่าผีคุณไสยทั่วๆไปนะคะ แล้วถ้าคุณโดนหนักๆอย่างที่แม่หมอบอก คนที่โดนคุณไสยส่วนใหญ่มักจะไม่เชื่อว่าตัวเองโดน ทีนี้พอโดนหนักเข้าไปแล้วเนี่ย จนกระทั่งร่างกายมันเจ็บป่วยเรื้อรังไปแล้ว คืออวัยวะถูกทำลายไปแล้วเนี่ย ต่อให้ถอนของให้คุณได้อวัยวะมันไม่สามารถที่จะเรียกกลับคืนมาได้นะ ดังนั้น อยากให้คุณเปิดจิตรับในสิ่งเหล่านี้ อย่ามองแต่เทคโนโลยี มองในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย ใช่ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะมันจะไม่มี ถ้าคุณโดนคุณไสยนานๆจนกระทั่งป่วยเรื้อรังอ่ะ เวลาป่วยจากคุณไสยน่ะ คุณจะเจ็บป่วยตลอดแหละ แต่คุณไปตรวจอ่ะ มันจะตรวจไม่เจอนะ ถ้าแบบนั้นนะให้คุณรีบ รีบไปถอนของออกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดนานเข้าไปนานเข้าไปนานเข้าไปเวลาป่วยนะมันจะป่วยชนิดที่ว่าขั้นหนักที่สุดอ่ะ แล้วมันถึงจะให้คุณตรวจเจอ นั่นหมายความว่าเขาอัดของเรียบร้อยแล้วอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะเอาสุขภาพของคุณกลับมาได้แล้ว นะ นี่ก็ฝากไว้นิดนึง นั่นหมายความว่าชะตาของคุณเนี่ย เจอในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ คุณอาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งมาปลดปล่อยในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำให้คุณ หรือบางครั้งคนรักของคุณอาจจะโดนอำนาจคุณไสยมนต์ดำก็ได้นะ อันนี้ดูพฤติกรรมเขาด้วยนะคะ บางคนอยู่ในชั้นศาลคดีความ โดนใส่ร้าย โดนใส่ความก็เป็นได้นะคะ คือส่วนใหญ่คนที่ทำร้ายคุณถ้าตามหน้าไพ่น่าจะเป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจ คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเท่านั้นแหละค่ะ เขาอาจจะหวังในมรดกของคุณ ความอิจฉาริษยาในตัวคุณ จะอิจฉาความสวยก็ดี อิจฉาความเก่งก็ดี อิจฉาความร่ำรวยของคุณก็ดี ล้วนแล้วแต่มันเป็นกิเลสที่เขาอยากมีอยากได้อยากทำลายคุณนะคะ แล้วถ้าเขาทำลายคุณตรงๆไม่ได้ เขาก็ทำลายคุณในเรื่องของศาสตร์มืด บางคนนะเพิ่งเจอภัยพิบัติ แผ่นดินไหว น้ำท่วมก็ดี ไฟไหม้ก็ดี อย่างที่แม่หมอเตือนตลอดนะว่า เตือนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละว่าแผ่นดินมันจะไหวนะ มันจะไหวเยอะ แล้วมันจะไหวรุนแรง มันจะไหวไปเรื่อยๆอ่ะ คุณก็สังเกตสิตอนนี้แผ่นดินไหวทุกวันเลย ประเทศไทยก็หนีไม่พ้นนะไม่มีประเทศไหนบนโลกนี้จะหนีพ้นในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่ที่ว่าที่ไหนมันจะหนักที่ไหนมันจะเบากว่ากัน มีสติ อย่างน้อยคุณต้องเตรียมเสื้อกันหนาว ของใช้ทุกอย่างไว้ในกระเป๋าหนึ่งใบอะที่คุณเวลาเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บคุณต้องคว้าเสื้อกันหนาวคว้าถุงที่มันมีเงินมีของกินมีน้ำมีอะไรของคุณที่สำคัญมือถืออะไรของคุณนะที่จะออกไปได้ด้วยวินาทีที่เร็วที่สุด จำไว้ว่าเวลาเกิดแผ่นดินไหวนะมันมักจะเกิดกลางคืนแล้วอากาศข้างนอกถ้ามันไม่หนาวจัดมันก็ฝนตก เพราะว่าสภาพที่มันแตกต่างมันทำให้แผ่นดินมันเกิดการคลาดเคลื่อนรอยแยกนั่นแหละค่ะมันก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอากาศที่มันอบมันดันข้างล่างให้มันระเบิดขึ้นมาภูเขาไฟระเบิดก็ดีเนี่ย มันก็ทำให้แผ่นดินมันไหวนั่นแหละค่ะดังนั้นออกไปข้างนอกคุณจะไปเจออากาศหนาวเจออากาศวิปริตอีกเตรียมเสื้อกันหนาวเอาไว้นะคะเวลาที่แผ่นดินไหวอย่าไปแต่ตัวเปล่าๆนะคะ คว้าผ้าห่มได้คว้าไปก่อนค่ะของสำคัญไว้ในกระเป๋าหนึ่งใบที่มันจะออกไปได้ก็ ออกไปให้เร็วที่สุดนะคะ ทีนี้ ใครที่ บางคนนะคะบางคนอาจจะต้องการเงินก้อนก้อนหนึ่งเพื่อเอามาชดใช้หนี้สินเพื่อเอามาปลดปล่อยอิสระให้ตัวเองบางคนอาจจะโดนเจ้าหนี้ทวง เจ้าหนี้จะตามฆ่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ หนี้สินมันพลุงพลังจนถ้ารอขายบ้านอะถ้าขายบ้านหลังนี้ได้แล้วอะ ขายอสังหาริมทรัพย์หลังนี้ได้เนี่ยคุณจะปลดปล่อยอิสระทันทีเลยคุณก็รอคอยอยู่คุณก็ได้แต่เฝ้ารอว่าด้วยบุญกุศลที่คุณเคยทำไว้นะเคยช่วยเหลือใครต่อใครไว้เนี่ย เคยทำบุญเยอะแยะมากมายมันจะส่งผลให้คุณรอดพ้นในวิกฤตครั้งนี้ได้ คุณก็เฝ้าอธิษฐานอยู่นะคะเฝ้ารออยู่ณเวลานี้คุณรอคอยสิ่งเหล่านี้รอคอยคู่มาหาคุณบางคนรอคนรักอะค่ะเมื่อไหร่จะสมหวังเจอแต่รักที่หลอกลวงบางคนเจอคนใกล้ชิดทำคุณใส่ จนชีวิตแทบจะเกือบไป บางคนก็ติดหนี้ติดสินติดคดีความ อยากจะมีชีวิตรอดอยากจะขายทรัพย์สินอยากจะมีเงินก้อนเข้ามาอยากให้มีใครสักคนมาช่วยบางคนตกงานมานานต้องการรอคอยงานสักงานหนึ่งที่มีความมั่นคงที่จะทำให้รอดได้บางคนมีพร้อมแต่อยากได้บุตรไม่เคยมีบุตรสักทีก็รอคอยบุตรอันนี้คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่และเป็นสิ่งที่คุณเฝ้ารอทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าบุญกุศลใดๆที่คุณได้สั่งสมมานะคะ คุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างไรจากสิ่งที่คุณสั่งสมบุญมานะนับจากนี้เนาะ อันนี้เป็นเรื่องราวของชีวิตคุณนะ ไหนมาดูซิ ชีวิตคนเราก็มีความทุกข์ที่แตกต่างกันไปนะไม่มีใครเกิดมาแล้วสุขทั้งชีวิตหรอกถ้าสุขทั้งชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องเกิดเป็นคนนะคะก็เป็นเทพเทวดาอยู่บนสวรรค์แหละ คนที่เกิดทุกคนคือคนที่มีวิบากกรรมต้องมาชดใช้กรรมนะคะกรรมมากกรรมน้อยก็แตกต่างกันแค่นั้นเอง อย่างแม่หมอหนีมหาเทพลงมา หนีลูกลงมาที่หนีลงมาก็เพื่อปกป้องสามภพแม่หมอก็ยังมีกรรมเลยกรรมที่ครอบครัวจะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้สามีไม่ได้สุขสมหวังบุตรไม่ค่อยได้อยู่ด้วยการเงินการทองไม่ได้อยู่ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นบ้านช่องไม่ได้มีเหมือนคนอื่นมันก็เป็นกรรมไง เป็นมหาเทพยังมีกรรมเลย นะ ดังนั้นค่ะไม่มีกรรมก็ไม่ต้องมาเป็นมนุษย์มา จริงๆแล้วล้วนแล้วแต่เป็นกรรมขององค์หินไฟทู่นะ แม่หมอก็มารับไปครึ่งหนึ่งอ่ะมา ทีนี้มาดูดีกว่าสิ่งที่คุณ บุญบารมีที่คุณสั่งสมมาเนี่ย ถึงเวลาที่เขาจะตอบแทนคุณแล้วนะคุณจะได้อะไรจากสิ่งที่คุณสั่งสมบุญมาบ้างนะคะ บุญกุศลนั้นจะให้คุณอะไรบ้างเอ่ย The Strength นะคะ The Wheel of Fortune โชคลาภมาแล้วโชคลาภมาแล้วโอ้เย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  โอ้ย Nine of Cups นะคะ7ดาบ สี่เหรียญอ่ะ เอ่ยคุณน่ะเป็นคนแข็งแกร่งนะไม่ว่าคุณจะอยู่สภาวะไหนก็ตามคุณพ้นมาได้ ถ้าคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถ้าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ก็ดี จะบอกว่าวิบากกรรมของคุณในตั้งแต่ปี66ไปเนี่ยตั้งแต่ดาวเสาร์มันจะเคลื่อนออก1มีนาเคลื่อนออกแล้วนี่เนาะ ชีวิตของคุณหลายๆคนนะมันจะเปลี่ยนไปทางที่ดีคุณสังเกตดีๆนะชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นมันจะเริ่มมีแสงสว่างเริ่มมีทางออกใครที่ตีบตันน่ะมันจะเริ่มมีคนเข้ามาช่วยหรือมีทางออกให้คุณไปนะคะ มันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะ แต่มันส่งผลถึงคนหลายๆคนแต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนเพราะมันเป็นแรนดอมแต่ที่แน่ๆนะกงล้อแห่งโชคชะตาคุณมาแล้วคู่ที่คุณรอคอยคู่ที่คุณใฝ่ฝันคู่ที่ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณก็ดีคู่ที่มีความหึงความหวง <laughs> พอสมควรนะขี้หึงขี้หวงขี้กักแต่เป็นคนที่รักคุณนะคะเป็นสาวสวยเก่งแกร่ง เก่งมากๆผู้หญิงคนนี้ฉลาดผู้ชายคนนี้หนุ่มหล่อเท่นะคะไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนเขาก็เป็นคนที่ดูสะอดสะโองดูหล่อดูดีนะคะดูดีดูอาจจะสำอางนิดๆนะคะ โชคลาภจะพัดพามาหาคุณจะพัดพาคู่มาหาคุณนะคะไม่ต้องห่วงจะพัดพาเงินทองมาหาคุณจะพัดพาให้คุณไปสู่ความเป็นเศรษฐีนี ใครที่ก่อนหน้านั้นอับจนหมดหนทางในเรื่องของการเงินการทองอุ้ยประหยัดจนแบบ เขาเรียกว่าประหยัดยังไงดีล่ะ โคตรจะประหยัดแล้วอะใช้จ่ายอย่างประหยัดมากซื้ออะไรก็ไม่กล้าซื้อกินอะไรก็กินแบบประหยัดประหยัด เงินที่มีน้อยนิดก็ต้องกระเบียดกระเสียดในการใช้ไม่ต้องห่วงนะคะโชคลาภมาเยือนค่ะความอับจนของคุณมันจะถูกหมุนออกไปความร่ำรวยจะหมุนเข้ามานะคะแน่นอนที่สุด การเงินการทอง ไม่ว่าคุณจะจับงานอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีเงินทองเข้ามาหาคุณให้คุณได้อู้ฟู่เลยแหละ คุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีนีอ่ะมีอสังหาริมทรัพย์ มีเงินทองมากมายนะไม่ต้องห่วงนะคะอ่ะใครที่ผิดหวังในความรักก่อนหน้านั้นชิงรักหักสวาทมาบ้างมีไหม ตบตีกันอะแย่งกันอะ ใครที่แบกรับภาระมาเยอะแยะไปหมดใครที่สุขภาพไม่ดีอีกเนี่ยเขาบอกแบบนี้คุณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะไม่ต้องห่วงนะ คนเนี่ยถ้ามันจะไปตบมันจะไปตีกันมันจะยังไงเนี่ย ถ้าเขาเป็นคู่ของเราเนี่ยเราอยู่เฉยๆเขาก็เลือกเรา นะไม่ต้องไปแย่งไปชิงไปตบตีกับใครนะคะให้มันรู้สึกเสียศักดิ์ศรีตัวเองนะคะทำตัวเองให้มันหลั่นล้าทำตัวเองให้มันมีคุณค่าดีกว่าเนอะ ใครที่มันไม่เห็นค่าเราก็ตัดหางปล่อยวัดสิคะถ้าเขารักเราจริงเขาจะเห็นค่าในตัวเรานะคะเขาจะไม่ได้มองแค่ เพียงภายนอกหรือไม่ใช่แค่ฟังคนอื่นแล้วก็มาตีความว่าเราเป็นคนไม่ดีแบบที่คนอื่นเขาพูด เขาจะเรียนรู้เราด้วยตัวของเขาเองเขาจะเห็นตัวตนเนื้อในตัวเราเนี่ยค่ะด้วยจิตของเขาเองได้ คนที่เป็นคู่ twin flame กันจะเห็นกันที่เนื้อในนะคะไม่จำเป็นต้องให้ใครมายุมาอะไรเลยเขาจะไม่ฟังใครทั้งนั้นเขาจะเห็นตัวตนข้างในของคุณได้นะ แน่นอนที่สุดคู่ twin flame พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย คุณจะได้เจอคู่ twin flame ของคุณจะได้มีรักสัมพันธ์กันเริ่มต้นรักกันครั้งใหม่แม้ว่าก่อนหน้านั้นนะมันจะมีรักผิดหวังรักสามเศร้ารักไม่ เขาเรียกว่ารัก เป็นคนในความลับ รักไม่มีสถานะที่ชัดเจนรักที่มีแต่สามดาบรักที่มีแต่คนอะไรดีล่ะคนกีดขวางอ่ะ แต่นับตั้งแต่วินาทีนี้คุณไม่ต้องห่วงนะคะบุญกุศลใดๆความตรงความซื่อสัตย์ความจริงใจความอ่อนหวานความสวยความเก่งความหล่อของคุณน่ะมันจะทำให้คู่ของคุณเห็นได้ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าคุณกับเขาต่างก็ไปผ่านบททดสอบมาแล้วนะคะมันจะมีการกลับเข้ามาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ใครที่บอกว่าอีไม่เอาอ่ะหนูไม่อยากได้คนเดิมแล้วมันเลวๆเนี่ยถ้าเป็นคู่กรรมคุณก็ตัดไปเลยค่ะเพราะคุณก็จะได้เจอรักใหม่ที่เป็นคู่ twin flame ของคุณคู่ที่จะรักคุณคู่ที่จะมาส่งเสริมการเงินของคุณนะคะแล้วก็ส่งเสริมความรักให้คุณอยู่อย่างมีความสุขได้ คุณไม่ต้องไปตั้งกำแพงนะบางครั้งคุณอาจจะกลัวและขยาดในความรักแต่จะบอกว่าคนเรามันต้องผ่านคู่กรรมก่อนแล้วมันถึงจะมาเจอคู่บุญ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คุณจบในคู่กรรมแล้วเมื่อศีลคุณมากขึ้นคุณก็จะได้เจอคู่บุญคู่ที่ศีลเสมอกับคุณอยู่แล้วนะคะแต่คู่ของคุณมีลักษณะเหมือนกันอย่างหนึ่งนะฉลาดเหมือนกัน เก่งเหมือนกัน อารมณ์ร้อนเหมือนกันขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ ถ้าเขาหึงหวงเนี่ยเข้าใจว่าคุณก็จะรู้อารมณ์ทันกันนะแล้วก็จะปรับอารมณ์ทันกันได้แต่ในความเก่งของพวกคุณมันเสมอกันนะ ก็คงศีลเสมอกันแหละขี้หึงก็ขี้หึงเหมือนกันอารมณ์ร้อนก็อารมณ์ร้อนเหมือนกันเนี่ยคนหนึ่งดื้อคนหนึ่งก็ไม่ยอม กินก็ราคาก็แรงนะคะต่างก็อีโก้เหมือนกัน ลดความมีอีโก้ลงหน่อยก็ได้นะคะแล้วคุณจะสุขสมหวังในความรักนี้นะ หนึ่งไม้เท้าใครรองานคะใครรองานคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะไม่ต้องห่วงเลยคุณมีแต่ไพ่เงินขึ้นนะมีแต่ไพ่การเงินขึ้นทั้งนั้นเลย คนรักของคุณนอกจากเป็นคู่รักอดีตชาติของคุณแล้วยังอาจจะเป็นคู่ คนเก่าของคุณก็ได้นะคนเก่าที่คุณรอคอยที่เขาออกจากชีวิตคุณไปก่อนหน้านั้นไม่สมหวังนะคะเขาอาจจะย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เพื่อนเก่าก็ดี คนเก่าๆก็ดีนะคะ จะเป็นหัวหน้าเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าก็ดีอยู่ดีก็จะได้เจอปุบปับแล้วก็กลับเข้ามาสานสัมพันธ์กลายเป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะรักนี้ต่างวัยอย่างสิ้นเชิงแต่หัวใจนั้นตรงกันนะคุยกันเข้าใจนะ อย่างที่บอกว่าใครที่เจอในเรื่องของ คนที่เป็นอริศัตรูคุณน่ะที่เขาใช้คุณไสยมนต์ดำใส่คุณนะคะทำให้คุณ หมดสิ้นทุกอย่าง เพราะคุณไสยมนต์ดำบางทีมันทำให้คุณแบบมีแต่อุปสรรคการเงินขัดข้องล้มเหลวได้นะไอ้คนเหล่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะได้รับกรรมของเขาเองนะคุณไม่ต้องห่วงนะใครที่ปรารถนาอยากจะได้บุตรคุณจะได้บุตรสมดังใจหวังนะคะ คู่ของคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะอย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นคนที่เคยออกจากชีวิตคุณไปหรือเคยนิ่งในความสัมพันธ์ไกลไปก็ได้นะเคยมีประเด็นดราม่ากันก่อนนะคะหรือคุณอาจจะเขาได้เจอกันแล้วแล้วต้องมีอันต้องพลัดพรากจากกันไปนะคะก็เป็นได้แล้วก็รอคอยเขาอย่างทุกข์ระทมขมขื่นด้วยความคิดถึงใช่ปะ แต่เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะเขาก็กลับมา เพราะยังไงคู่ทวินเฟรมคุณมาแล้วหนึ่งไม้เท้ายังไงมันก็ได้เจอกันรักก็ได้สมหวังนะคะใครที่รอเงินก้อนจากการขายอสังหาริมทรัพย์บ้างคะคุณจะได้เงินก้อนจากการขายอสังหาริมทรัพย์ทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีมีเงินอู้ฟู่เลยนะใครที่รอคอยตรงเนี้ยรอคอยคนมาซื้ออาจจะเป็นคน ต่างถิ่นแดนไกลที่มาซื้อก็ได้นะคะอาจจะไม่ใช่คนใกล้นะอาจจะเป็นคนไกล ซื้อสำเร็จแน่นอนค่ะคู่ของคุณเป็นคนที่มีฐานะการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงแล้วก็อาจจะมีครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้นะคะไม่ใช่ครอบครัวเล็กๆนะแต่แน่นอนที่สุดว่าคุณจะได้ไปเจอคนที่ ฐานะการงานและการเงินคือมั่นคงมากๆเขาอาจจะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ ส่วนการงานของคุณใครที่บอกว่าเฮ้ยพอละเรื่องคู่ฉันไม่เอาละฉันเน้นที่จะอยู่ด้วยตัวเองได้ค่ะคุณก็อาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานนะอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้งานใหม่ งานนั้นอาจจะทำให้คุณได้เงินทองที่เข้ามาแบบอู้ฟู่กิจการที่คุณทำที่ก่อนหน้านั้นมันเคยนิ่งสนิท มันเคยล้มละลายมันเคยปิดกิจการมันเคยล้มเหลวไปเมื่อคุณลุกขึ้นมา ทำมันใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จ บางครั้งงานที่คุณทำมันถูกโฉลกกับคุณก็จริงแต่คุณทำในปีที่มันไม่ถูกอ่ะ คุณไปทำในปีที่เป็นพระเสาร์เข้าแทรกคุณในทำในปีที่เป็นราหูเข้าแทรกหรือมฤตยูเข้าตัวคุณเต็มๆเนี่ยต่อให้มันถูกโฉลกขนาดไหนก็ช่างเถอะมันก็ยากที่จะสำเร็จได้อ่ะ เวลาคุณจะทำธุรกิจเขาถึงบอกว่าต้องดูดวงด้วยมั้ยว่าปีนั้นอ่ะพอที่จะเปิดกิจการใหม่ได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญนะ พอที่จะลงทุนอะไรใหม่ได้ไหม ถ้าเกิดวันพระเสาร์เข้าแทรกกับคุณเนี่ยอย่าไปลงทุนเลยแม่หมอก็จะบอกอยู่นิ่งๆเฉยๆเถอะจะได้ไม่ขาดทุน ถึงแม้มันจะเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกกับคุณคุณก็ต้องรอจังหวะให้ดาวพระเกตเข้าดาวราชาโชคเข้าอะไรเงี้ยดาวมหาอุดเข้าดาวอะไรที่มันดีๆเข้าหนุนน่ะมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ แล้วตอนนี้บุญกุศลที่คุณสั่งสมเอาไว้มันถึงเวลาแล้วค่ะที่จะจรเอาดาวที่ไม่ดีออกดาวที่ดีจะเข้ามาเห็นไหมดูจากการงานการเงินที่เข้ามาแล้วแสดงว่าดาวดีหนุนคุณแล้วงานถ้าคุณธุรกิจใดๆจะเริ่มทำก็ทำได้เลยนะคะจะเป็นงานกงสีธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่ไปสมัครงานไปทำในองค์กรต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ไปเลยค่ะประสบความสำเร็จถึงเวลาโยกย้ายก็ย้ายเลยนะคะไม่ต้องกลัวมันถึงเวลาออกแล้วนะคะออกแล้วมันดีขึ้นมันมั่นคง เขาบอกว่าบุญกุศลที่คุณหนุนนำอ่ะคุณต้องออกจากที่ที่เป็นบ่วงกรรมของคุณก่อนย้ายไปในที่ที่มันเป็นที่ของคุณที่แล้วอยู่แล้วดีนะคะหนุนบารมีคุณได้งานและเงินและความรักคุณจะเข้ามาเองมันจะเป็นทิวแถวเข้าแถวเข้ามาเองนะคะโอเคนะคะคุณอาจจะมีความ สุขสมหวังนะสุขสมหวังแน่นอนคุณจะได้กับคนที่เขาไม่ได้มีพันธะก่อนหน้านั้นนะต่อให้เขามีพันธะกับคนเก่าพันธะกับคนเก่าเขาก็คือจบ แบบเคลียร์นะคะคุณไม่ต้องผิดศีลนะเอาง่ายๆนะคุณไม่ต้องผิดศีลจบสิ้นในบ่วงกรรมแล้วเย่เย่เย่ จบบ่วงกรรมของคุณนะคะบุญกุศลใดๆที่คุณทำต่อจากนี้ได้มาแน่นอนค่ะ ความใฝ่ฝันความคิดฝันสิ่งที่คุณวาดฝันไว้เนี่ยเป็นเดอะซันเลยนะคะประสบความสำเร็จเตรียมรอรับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงความมั่นคงในชีวิตความมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะคู่ของคุณก็เป็นคู่ที่มีชื่อเสียงมีฐานะร่ำรวยหล่อสวยรวยงานมั่นคงเงินมั่นคงถ้าคุณได้บุตรคุณก็อาจจะได้บุตรชายหรือบุตรสาวก็ดีเป็นบุตรอภิชาติบุตรนะคะ แค่ได้ The Sun มาตัวเดียวก็จบปิ้งแล้ว แล้วก็ได้ The Judgment มาอีกหมายความว่าวิบากกรรมจบจากนับจากนี้ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านจะเข้ามาหาคุณนะคะเราอธิษฐานตามหน้าไพ่นี้กันนะเนาะแล้วเราก็ขอให้สุขสมหวังขอให้บุญกุศลนั้นส่งผล The Sun มาหาเราเร็วๆเนาะสุขสมหวังประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ